ช่วง Better to Know
กลับมาติดตามช่วงที่ 2 ของรายการ Rama Square กันอย่างรวดเร็วนะคะ นี่เมื่อกี้ช่วงเบรกนี่ทีมงานถามว่าทำไมนั้นคึกครื้นคึกคักจังเลย คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าทำไมนั้นถึงสดใสในแต่ละวันได้ขนาดนี้ อันนี้เรื่องจริงเลยนะคะ ก็คือตื่นนอนปุ๊บเนี่ยนันจะยิ้มให้กับตัวเองหน้ากระจกนะคะ แล้วก็บอกตัวเองว่าวันนี้ต้องเป็นวันที่ดีของฉัน วันนี้ฉันต้องมีความสุข และนอกจากนั้นเนี่ยทุกกิจกรรมที่นันทำนันจะมีเสียงเพลงเปิดคลอคลอไปเพื่อทำให้อารมณ์ดีแล้วก็มีความสุข เราก็ยิ้มได้ในทุกๆวันนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะเสียงเพลงนี่แหละเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆ ที่จะมาช่วยบำบัดทั้งจิตใจ แล้วก็สภาพร่างกายของเราให้ดี โดยเฉพาะในวันที่เราท้อแท้หรือว่าขาดกำลังใจ เสียงเพลงเข้ามาเติมพลังทำให้เราฮึกเหิมได้ วันนี้ค่ะเราจะพาไปติดตามเรื่องราวของเพลงที่จะช่วยปลุกใจ แล้วก็สร้างกำลังใจในช่วงโควิด -19 แบบนี้นะคะ จะเป็นเพลงอะไรบอกใบ้ให้ว่าคุ้นหูมากๆ ไปติดตามกันในช่วงนี้กับ Healthy Melody ค่ะ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่วง Healthy Melody ครับ ก็วันนี้ครับอยากเอาคลิปวิดีโอนะครับมานำเสนอก็คือเป็นคลิปเนี่ยครับที่ทางวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ได้ทำขึ้นมานะครับในช่วงตอนที่เรากักตัวครับในโควิดนะครับ ก็อันนี้ครับเป็นคลิปที่ได้รับการวิวเนี่ยนะครับมากเลยครับใน YouTube แล้วก็ผมรู้สึกว่าอันนั้นเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่อยากเอามาเล่าให้ทุกคนฟังและอยากให้ทุกคนไปลองฟังดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้ครับจะสังเกตว่าหลายๆคนเนี่ยครับต้องมีการปรับตัวในการแสดงใช่ไหมครับวงออเคสตราปกติเล่นไม่ได้แล้วนะครับก็ต้องมีการปรับตัวไปเล่นเป็น Virtual Orchestra ซึ่งอย่างที่เห็นนะครับ Virtual Orchestra เนี่ยก็มีออกมาเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นของไทยและต่างประเทศนะครับ ที่ดุริยางคศิลป์ของเราเนี่ยครับตอนที่เราทำคลิปนี้อย่างแรกเลยที่เรามุ่งเน้นก็คือคุณภาพของเสียงที่ดีครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยครับได้ยินอรรถรสที่ดีนะครับจากการฟังนะครับแล้วก็ได้รับ ความประทับใจนะครับจากการที่ชมนะครับในคลิปนี้ครับเราเลือกเพลงสามัคคีชุมนุมนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยครับในภาษาอังกฤษมันเป็นคำว่า Auld Lang Syne นะครับเป็นเพลงที่ใช้สำหรับการล่ำลานะครับแต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยครับเราใช้ในเชิงการรวบรวมคนนะครับซึ่งตอนที่เราปล่อยคลิปนี้ออกมาเนี่ยครับมันเป็นช่วงโควิดพอดีนะครับคนก็จะถามว่า ทำไม เราอยากให้ทุกคนมาร่วมกันสามัคคีในเมื่อว่าตอนนั้นเนี่ยทุกคนต้องอยู่บ้านกักตัวใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทำไมเราถึงอยากให้คนออกมาร่วมทำสามัคคีนะครับแต่ความจริงแล้วนะครับถ้าดูจริงๆอะครับในคลิปนั้นเนี่ยครับจะบอกเลยว่าเราต้องร่วมกันสามัคคีไม่ว่าเราจะอยู่ด้วยกันหรืออยู่ไกลกันก็ตามนะครับสิ่งที่จะทำให้เรารอดพ้นวิกฤตการโควิดนี้ไปได้เนี่ยนะครับก็คือความสามัคคีครับซึ่งตัวอย่างของการทำความสามัคคีนั้นเนี่ยครับในคลิปนั้นเราใช้วงออเคสตราประจำ มหาวิทยาลัยซึ่งเป็นวง professional ที่ชื่อว่า Thailand Philharmonic Orchestra นะครับ ได้ทำงานร่วมกับ ชุมชนจากชาวบ้านครับก็คือเรามีโครงการที่ชื่อว่า Side by Side ที่ให้ชาวบ้านเนี่ยครับเข้ามาเล่นร่วมกับพวกเรานะครับเด็กๆน้องๆใครที่อยากฝึกการเล่นออเคสตรามาเล่นกับพวกเราได้เพราะฉะนั้นเราก็เลย launch โครงการนี้ขึ้นมานะครับเป็นการที่ทำให้คนในชุมชนครับได้ฝึกแล้วก็มาเล่นร่วมกับเรานะครับเพราะฉะนั้นในคลิปวิดีโอก็จะเห็นความสามัคคีกันแล้วก็จะเห็นนะครับว่าในคลิปวิดีโอจะมีการเล่นไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีต่างชาตินะครับหรือว่านักดนตรีใน TPO ที่มาเล่นร่วมกับชาวบ้านแล้วก็มาเล่นร่วมกับเยาวชนของเรานะครับเพื่อสร้างความสามัคคีแล้วก็ให้กำลังใจทุกๆคนนะครับในการที่เราจะผ่านโควิดนี้ไปได้นะครับเดี๋ยวช่วงท้ายเนี่ยครับผมจะเอาคลิปนี้มาเปิดให้ดูนะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนได้เห็นครับว่าการที่เราฟังเพลงแล้วก็เพลงเนี่ยครับสื่อสารปลุกใจทำให้เราอยากมีความสามัคคีมากขึ้นเนี่ยมันช่วยทำให้สังคมเราเนี่ยครับผ่านพ้นวิกฤตต่างๆไปได้ยังไงนะครับแล้วก็ที่สำคัญมากที่สุดครับคือดนตรีนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่จะร้อยเรียงแล้วก็ผูกพันพวกเราเข้าไว้ด้วยกันนะครับไม่ว่าอะไรก็ตามสังเกตว่าจะมีเพลงมาร์ชเพลงปลุกใจเพลงหลายๆแบบนะครับซึ่งครั้งนี้ครับก็เป็นตัวอย่างของการใช้ดนตรีในการร่วมแล้วก็รวมพลังนะครับเพื่อให้ประเทศเรามีความเข้มแข็งแล้วก็ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับก็เดี๋ยวในช่วงท้ายให้ลองฟังคลิปแล้วก็ดนตรีเพลงนี้นะครับขอบคุณครับ
ช่วง Better to Know.
มีใครดูคลิปเมื่อสักครู่นี้แล้วขนลุกแบบแนนบ้างไหมคุณผู้ชมขาใครจะคิดนะว่าออเคสตราเนี่ยสามารถเล่นกันคนละที่คนละทาง หรือว่าเป็นการเล่นแบบ social distancing ได้เพราะแล้วก็ได้กำลังใจฮึกเหิมแบบนี้นะคะแนนเชื่อมั่นว่าในสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยเราจะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยความสามัคคีของทุกๆคน ก็คือสามัคคีในการใช้ชีวิตแบบ new normal แล้วก็ทำการรักษาระยะห่างเอาไว้เพื่อทำให้เราเนี่ยมีร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ห่างไกลจากการรับเชื้อนั่นเอง ช่วยกันค่ะนั้นเชื่อมั่นว่าอีกไม่นานมันก็จะหมดไปจากบ้านเราแล้วก็โลกของเรานะคะอ่ะพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปค้นหากำลังใจดีๆจากแขกรับเชิญในช่วงจิตคิดบวกหลังเบรกกลับมาเจอกันค่ะ